ดีฮะวันนี้มาพบกับช่องไอยดา สองคนนี้มาก็ต้องไปในรายการหนูอยากจะ vlog วันนี้ยะจะพามอมอไปเยาวราชนะคะ เป็นย่านเมืองเก่าที่คนจีนอ่ะข้ามน้ำข้ามทะเลมาอาศัยอยู่ที่เนี่ยยะว่าต้องมีแบบของแปลกของกินของเมืองจีนอะไรที่น่าสนใจ น่าจะมีของอร่อยอร่อยเยอะเพราะว่าเห็นทุกคนก็ไปกันบ่อยๆยะก็เลยอยากไปเดินเล่นกับมอมอบ้างไปหาของอร่อยอร่อยกิน
ได้
แต่ว่ายะไปทั้งทีใช่ปะจะ vlog แบบธรรมดาไม่ได้
ยังไง
เราต้องเชื่อเรื่องดวง
เรื่องตัวอีกแล้วเหรอ
มอมอว่ายะเชื่อปะล่ะ
ให้100%เลย
งั้นวันนี้เรามาใช้ชีวิตตามดวงกันเลยดีกว่า ว่าเราจะโชคดีหรือว่าจะโชคร้ายนะคะ นี่ยาจะเสกอะไรให้ดู1 2 3เฮ้ย นี่เห็นไหม <laughs> นี่เราจะไปรถอะไร
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
มีทั้ง
มียาดวงดีไหมเนี่ย
วันนี้ห้ามใส่สีแดงปะคะ อย่างนั้นขอหมุนเลยนะทุกคน1 2 3ไม่ไป โอเค ว่าและยะโชคร้ายตลอดเลย ไม่ได้ไป งั้นปิดคลิปแค่นี้แหละ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ญาดาด้วยนะคะ นั่นแน่ล้อเล่นล้อเล่น ขอสุ่มใหม่นะ ไม่ไปไม่ได้จริงๆ เอามา เอาใหม่3 2 1 BTS ค่ะทุกคน โอเค งั้นนั่งรถจากบ้านเนี่ยไป BTS ก่อน เพราะว่าอย่าไปไม่ถูกอ่ะ ขอนั่งรถไปก่อนนะ โอ้โห มอมอแดดแรงมาก ทาครีมกันแดดในกระเป๋าก่อน นี่นะคะทุกคน ออซัมทาครีมกันแดดกันก่อนไปนะนี่ ออซัมนะคะ มีกันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ นี่ ป้องกันแดดแถม up ออร่าให้กับผิวด้วย นี่ยังไม่กลัวแดดอีกต่อไป มอมอก็ทาด้วยนะ ตึ้ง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 นี่ทุกคนทาทาทานี่ไปพร้อมสู้แดด เราไป BTS กันเลยค่ะ นี่ทุกคนเรามาถึง BTS แล้วนะคะ เราไม่ได้นั่ง BTS มานานแล้วไม่รู้ว่ามันจะนั่งยังไงอะ
มาขึ้นไม่เป็นอ่ะ
เราอยากใช้โทรศัพท์ใช่ปะแต่ว่าถ้าดวงอะไม่ให้ใช้เราก็ห้ามใช้ เพราะฉะนั้น
เสี่ยงดวงอีกแล้วเหรอ
เสี่ยงดวงว่าเราจะได้ใช้โทรศัพท์ หรือว่าเราต้องไปถามคนอื่นเอง นี่มีเครื่องสุ่มแบบใหม่ นี่ยาจะแตะวงล้อเพื่อหมุนนะ มันจะมีเปิด GPS ได้ถามคนอื่นหรือว่าไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลย คือต้องไปเองห้ามถามคนอื่นแล้วก็ห้ามใช้ GPS ด้วย เพราะฉะนั้นเราแตะแล้วนะ เฮ้ยสุ่มแล้ว นี่มายังมายัง ได้ถามคนอื่นกล้าถามไหมคะ
ถามคน กล้าค่ะสบายมาก
กล้า โอเคเราต้องไปถามคนอื่นแล้วก็ไป BTS แล้วก็ต่อด้วยวินมอเตอร์ไซค์ไปกันเลยมอมอไม่ได้ขึ้น
โอเค
BTS มานานแล้วหรือยัง
มาขึ้นวิล่าสุดเดือนที่แล้วเอง
แหมบอกตัวเองไม่ถนัด
ไม่ถนัดแต่ขึ้นคนเดียวไม่ได้นะต้องมีคนพาไป
โอ้ ยาขึ้นรถไฟฟ้าชำนาญละตั้งแต่ไปญี่ปุ่นแล้วแต่ว่าสายอันนี้มันก็จะมี
โอ้โห สายดำสายแดงนะ
ไม่ ตอนนี้เราอยู่ตรง BTS คูคตนี่เราจะมาซื้อตั๋วแล้วนะคะทุกคน พี่คะ ไปเยาวราชนี่ต้องลงสถานีไหนเหรอคะ
ค่ะต้องไปต่อที่หมอชิดและต่อรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะสถานีวัดมังกรนะคะ
โอเคค่ะ โอเคทุกคนได้ตั๋วแล้วนะคะ เราก็ต้องไปลงที่สถานีหมอชิด แล้วก็ต่อรถไฟใต้ดินไปลงที่สถานีมังกร แล้วก็จะเจอเยาวราชเลย ฮ่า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 
สถานีวัดมังกรนะคะ
โอเคค่ะ เฮ้ยรถไฟมาแล้วทุกคนเฮ้ยมีที่นั่งมีที่นั่ง นี่เราได้ขึ้นมาแล้วนะคะ ขอนั่ง BTS ก่อนนะ เดี๋ยวเมา
เมารถ
เมารัก เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เราได้ยินว่าแยกคปอ ไม่เราย้อนกลับเรามาผิดสาย
จริงเหรอ
ตอนแรกเราอยู่นี่ โอ้ยอ๋อนี่คูโค้ดแล้วก็มาแยกคปอ แล้วเราจะไปลงที่นี่หมอชิดโอ้ยเกือบ ต่อไปเราจะไปหารถไฟใต้ดินเพื่อไปลงสถานีมังกร
วัดมังกร
วัดมังกร <laughs> พี่คะรถไฟใต้ดินไปทางไหนเหรอคะ
ทางออกอยู่ตรงบันไดไปขวามือนะ
โอเคค่ะ ทางออกหนึ่งลงบันไดไปขวามือ ทางออกหนึ่งลงบันไดไปขวามือ เราจะไปเจอรถไฟใต้ดินแล้วเราก็จะไปต่อด้วยสถานีมังกรนี่ไงทางออกหนึ่งไปนี่ ถึงแล้วเดินทางต่อ go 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 มาถึงรถไฟใต้ดินแล้วยะรู้แล้วว่าเราต้องไปสถานีวัดมังกร มาซื้อตัวเองเลยไม่ต้องเข้าแถวแล้ว นี่ใช่ไหม เราจะไปอยู่ไหนอะ
ไปไหนอ่ะ
นี่ไงวัดมังกร BL 29เราก็กดไปเลย
เป็นหนุ่มหัวลำโพงนี่หว่า
คนละ 43 บาท ว้าว วันนี้เราเดินทางถูกมากเลยมอมอ ปกติเราไปเยาวราชนี่นั่งแท็กซี่ไปหลายบาทอยู่นะ นี่เราจะได้อย่างนี้ไป เฮ้ยใกล้ถึงแล้วทุกคนรอดู เหมือนตอนเราไปญี่ปุ่นเลยเนาะเนี่ย
นะ feel แบบเนี้ย
<laughs> เพราะว่าเป็นการ vlog ของเรานะคะ
อุ้ยอุ้ย โอ้จะไงล่ะ
ขึ้นบันไดเลื่อนยังไงหายให้ไงไอ้ให้ หายหลัง
หงายหลัง
เนี่ยตอนนี้ยารู้สึกว่าเราถึงเยาวราชแล้ว แต่ยังไม่ถึงโซนที่มันแบบเป็นของกินเยอะๆตอนคืนเห็นปะที่มันเป็นไฟ มันยังไม่มืดยาก็เลยยังไม่มี feel อยากเดินกินเลย อยากจะมาไหว้ศาลเจ้าเป็นสิริมงคลขอพรยาได้ข่าวว่าศาลเจ้าแม่กวนอิมอ่ะเขาศักดิ์สิทธิ์มากไปถามดีกว่าแม่คะสวัสดีค่ะศาลเจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงไหนเหรอคะ
เป็นสิริมงคลอีก
อยู่ทางนู้น อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะมอมอยารู้มานิดหน่อยถึงยาจะไม่ค่อยได้มานะเขาบอกว่าตลาดเก่าเยาวราชเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเขาเรียกว่าเหล่าตักลักแล้วเขาแบบสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเป็นตลาดเก่า
เหล่าตักรักแต่ถ้าเป็นเหล่ารักเธอ <laughs> อันนี้ยาวอะไรเหรอเยาวชนคนข้างรัก
เยาวชนคนข้างรัก พี่คะศาลเจ้าแม่กวนอิมไกลไหมคะ
ไกลอยู่ครับนู่นอยู่แถบตลาดน้อย
งั้นเรานั่งตุกๆไปดีกว่าตุกๆไทยแลนด์เย้ โอเคทุกคนเราจะไปศาลเจ้าแม่กวนอิมนั่งตุกๆโว้
ใช่ เออตึกตึกซิ่ง
ถึงแล้ววัดเจ้าแม่กวนอิมเดี๋ยวเราจะมาขอพรกันก่อนนะคะก่อนที่จะไปเดินเล่นตลาดกลางคืนเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่กลางคืนนี่ทุกคน อุ้ยเงียบสงบศักดิ์สิทธิ์มากเดี๋ยวเราไปไหว้พระเจ้าแม่กวนอิมขอพรกันก่อนนะคะขอให้วันนี้ดวงดี
เดี๋ยวอันนี้เป็นแบบว่า เรื่องของกิน
จริง เรื่องเดินทางแล้วก็เรื่องทุกอย่างเพราะว่าวันนี้เราใช้การสุ่มดวงนะคะเราก็เลยต้องมาขอพรซะหน่อย
ใช่เพราะที่สำคัญนะคะยะไม่มีดวงเรื่องของกินค่ะ
<laughs> ของกินอย่างเดียวเหรอ
ใช่ทุกเรื่อง
เรามาถึงนี่เราก็ต้องกินอาหารจีนหรือว่ามอมออยากกินอาหารอะไร
ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วอาหารไทยก็กินไหวแล้วอาหารจีนไหม
อุ้ยแต่ว่าเราห้ามทำตามใจเราต้องตามใจดวงยะขอทำวงล้อสุ่มก่อนนะระหว่างอาหารจีนกับอาหารไทยจอก่อน ข้ามทำไมค่ะยะจะสุ่มแล้วอาหารจีนหรืออาหารไทย3 2 1ปุ้งเฮ้ย
เอ้ย
อาหารจีน
ได้
เฮ้ย
หลังจากที่เราไหว้เสร็จ
ขอบคุณค่ะกินอาหารจีนว่ะ
ถ้าเคยกินแล้วมีเมนูแนะนำไหม
<laughs> ก็ไม่รู้มันก็เหมือนอาหารไทยแต่แยกไม่ออกเหมือนกันอันนั้นที่มันเป็นห่อๆบ๊ะจ่างเขาเป็นอาหารจีนปะ
บะจ่างยายชอบนี่มาไม่ค่อยกินจ้ะ
บ๊ะจ่างอร่อยแต่ถ้ามาเยาวราชยา <laughs> ชอบกินสับปะรดภูแลร้านหนึ่ง
เดี๋ยวมันจะอาหารจีน มันไม่ใช่อาหารจีนนะ
เราตามล่าหาร้านอาหารจีนนะคะก่อนที่เราจะไปหาร้านอ่ะเราต้องไปสุ่มงบกันก่อนว่าเราได้กินเท่าไหร่มีงบ 1,500 แล้วก็300 บาท
ขอ1,000ได้ไหม
เดี๋ยวครั้งนี้ให้มอมอเป็นคนสุ่ม
เฮ้ยมาจะดวงดีเหรอ
นี่ยะทำไว้งบ 1,500 แล้วก็300 ให้มอมอกดนี่นะคะทุกคน3 2 1 กดเลย เฮ้ย 1,000 บาทนี่ค่ะได้ 1,000 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยขอพรได้ผลสาธุสาธุโอ้ยงั้นไปหาของกินก่อน ขอรอบที่4ละ นี่ร้านอาหารจีน อันนี้คืออะไรล่ะคะ
นี่คือไส้เป็ดจ้ะ
ไส้เป็ดไส้เป็ด
เป็นกระดูกวัว นี่มาลา
ชิมหมดเลยได้ไหมคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ลองท้องไปได้นิดนึงเมื่อกี้อร่อยเนาะ อร่อยดี
นี่เราของน่ากิน ตอนนี้เห็นอะไรก็หิวไปหมดแล้ว
จริง เวลายะมาเยาวราชยะจะชอบสับปะรดภูแล <laughs> ร้านจะอยู่ข้างๆปลาหมึกเจ้าดังร้านนั้นน่ะแบบร้านประจำเลยทุกคน คนลองมาตำกันได้นะ <laughs> ตอนนี้นะทุกคนเดินมาสักแป๊บหนึ่งแล้วอ่ะยะยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรเต็มไปหมดเลย มันเลือกยากอ่ะ แต่ก็หิวแล้วนะอุ้ยรังนกอันนี้น่ากิน เดี๋ยวมากินดีกว่า เนาะน่ากินน่ากิน มาเยาวราชก็ต้องซื้อเกาลัดด้วยเหมือนกันนี่นะ <laughs> นาดาอ้าว เฮ้ย เราเจอผู้จัดการเก่ามาได้ไง มาจากตรงไหน
เมื่อกี้บอกว่าก็แบบว่าชุดสองคนนี้มันแปลกๆใช่หรือเปล่า
เราเจอพี่ชนะผู้จัดการเก่าของเราไม่น่าเชื่อ สบายดีไหมคะ
ดีจ้าเดี๋ยวนี้เขาเก่งแล้วเขาเริ่มมากันเองแล้ว
ใช่ เพราะว่าตีทิ้งแล้ว ตีบอกว่าต่อไปนี้หนูต้องถ่ายเองทั้งหมดทุกคน เรายังเลือกไม่ได้แต่ยะอยากกินกล้วยจับนึง
มออยากกินบะหมี่
แต่ยะเห็นโจ๊กเมื่อกี้ก็น่ากินอ่ะค่ะ
สุ่มไหม
อยากลืมว่าเราต้องสุ่มดวงนี่นะ
รอบหนึ่ง
อย่างนั้นยะขอสุ่มก่อนแป๊บนึงนะมาถือเดี๋ยวยะขอจัดการก่อน3 2 1กล้วยจับกล้วยจับกล้วยจับ
บะหมี่บะหมี่
เย้ กล้วยจับนะคะนี่เย่โอ้โหทำไม
เค้กเจ้าก็อยากกินเหมือนกัน
ทุกคนดูดิไม่น่าเชื่อ
ตั้งแต่ของมาคืออะไรอะไรก็ตรง
จริงปกติยะไม่เคยมีดวงกับเรื่องของกินเลยนะ
วันนี้แหละจะเป็นวันของยะนะคะ
เราไปดีกว่า เราไปกินก๋วยจั๊บกันต่อเลยแต่ยะจำได้ว่ามันต้องเดินไปอีกนิดนึงอ่ะก๋วยจั๊บหน้าโรงหนังมาช่วยดูป้ายหน่อย
ตอนนี้จะเห็นป้ายอะไรเนี่ย
นี่ร้านเนี้ยยะเคยมาต่อแถวแบบนานมากยะเคยเอากลับไปเนี่ย
ใช่ยะ
เจออะไรอร่อยอร่อยหรือว่าเจอของอะไรดีก็อยากเอา
ก็นึกถึงเราเหรอ
ก็นึก
จริงๆนะเวลายะไปไหนยะจะซื้อของกลับมาให้อมอตลอดทุกครั้งทุกที่เลย
ให้คนที่เรารัก
วันนี้อุตส่าห์ชวนมานึกว่าจะมาตามใจเราอ๋อตามใจดวงเนี่ย
ใช่อุ้ยเจอแล้วใช่ร้านนี้จำได้ยะเคยมากินกลิ่นพริกไทยแบบรู้เรื่องนี่เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวยะไปต่อคิวก่อน เย้เราจะได้กินข้าวกันแล้ว <laughs> เราสุ่มดวงใช้ดวงเลือกเลยนะเนี่ยปกติร้านจะเปิดตลอดเราสั่งได้ตลอดแต่แบบเวลาอยากกินอันนั้นอ่ะก็ไม่ได้กินเลยปิดตลอดก๋วยจั๊บเจ้านี้เป็นเจ้าดังนะอยู่หน้าโรงหนังเป็นโรงหนังเก่าที่เคยเปิดแล้วก็ได้มิชลิน2
ปิด
ปีซ้อน เฮ้ยมาแล้วขอบคุณค่ะโหจานใหญ่มาก จานใหญ่แบบใหญ่
ไม่พอ
ไหนไหน
ใหญ่ ใหญ่
แต่ยังบอกไม่พอ
ใหญ่จริง นี่เราจะมากินกันแล้วนะหูนี่ก๋วยจั๊บที่เขาบอกว่าอร่อยอร่อยมาก มาทำได้นี่
ใครบอกว่าหมอทำได้หมอทำไม่ได้
เอา เอา เอามา ไหนว่าทำไม่ได้อ่ะ ทำไม่ได้เหมือนกัน ทำไม่ได้เหมือนกัน
ทำได้
มันใหญ่เอามาปากใหญ่กว่ายา
ทำไมไข่เขาใหญ่จัง
งั้นขอจะไปกินก่อนนะคะเขิน เดี๋ยวเราจะไปกินอย่างอื่นอีกไหนๆก็มาเดินเล่นมา vlog ที่เยาวราชทั้งทีแล้ว
อยากกินปลาหมึกย่าง
เพราะอย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูกันอ้าวนี่ไงหมึกย่างเพราะว่าหมึกย่างเจ้าเนี้ยที่ยาวบอกว่ามีสับปะรดอยู่ร้านข้างๆอ่ะไหนอะภูแลเฮ้ยไหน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 มีจริงวะเนี่ยอ้าวสับปะรดภูแลยาวไปไหนแล้ว
ว้ายสับปะรดไม่มี
แต่ว่ามันอยู่ตรงนี้จริงๆงั้นไปกินปลาหมึกกันก่อนมอมออยากกินร้านปลาหมึกร้านนี้
เขาย้ายไปที่อื่นแล้วหรือเปล่า
ไม่ต้องสุ่มอีกแล้วใช่ไหม
ตั้งสุ่ม
อ้าว
เพราะว่ามอมออยากกินปลาหมึกแต่ย่าอยากกินหอยจืบปูทอง
หอยจ้อเปล่า
เอาหอยจืบ
หอยจืดปูทอง อยากกินยังไงพูดชื่อเขาผิดนะพูดมาสิหอยจืดหอยจืดไม่ตัวหนังสือเขามันยัดไม่ผิดหรอกตัวหนังสือเขามันไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยชัด
เพื่อทุกคนลองดูแบบเบอร์นะ เห็นไหมมันเป็นไปได้
ถ้าเราอยากให้มันเป็นมันก็เป็นไปได้
หอยจืบปูทองอย่าลืมมากินนะคะกินแล้วก็ผ่านหมูกรอบมาแต่ว่ายะรู้ว่ามอมออยากกินปลาหมึก
หมูกรอบ <laughs> อยากกินหมูกรอบ
ไม่ใช่ อ้าว เปลี่ยนแล้วเหรอ
จริงๆแล้วอยากกินทั้งสามอย่างเลยนะตอนเนี้ย
โอเคงั้นเรามาสุ่มตามดวงดีกว่าสามสองหนึ่ง
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเหรอ
หมึกย่าง
มันเป็นไปได้เหรอ
เฮ้ย
มันมากับดวงนะเป็นไปแล้ว
ไม่น่าเชื่อสาธุสาธุสาธุงั้นเราต้องกินหมึกย่างพี่คะเห็นว่าเคยมีสับปะรดภูแลอยู่แถวนี้อยู่ตรงไหนล่ะคะ
มีค่ะพี่ เดี๋ยวกำลังจัดร้านอยู่ค่ะพี่
บอกแล้วว่ามันมีเอามา มอค่ะค่ะ
มอ ลั่นเลยไหมคะคุณหมอลั่นไหมลั่นเลยไหม
โอ้โหแต่ว่ามันเผ็ดมากเลยอะค่ะเอาแบบเผ็ดน้อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ด้วยเหรอ นี่เผ็ดน้อยโอ้ my god
ลูกแม่ thank you ค่ะ
thank you ค่ะ
ขอบคุณนะคะมอ
โอ้ โหทุกคนดูพริกดิโหพริกแบบ ทุกคนดูนะเผ็ดน้อยอะหาปลาหมึกไม่เจอเลยเอาแกล้งวะเนี่ยมาแล้วจะกินแล้วนะ โอ้ ชิม
แต่จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยเผ็ดเนาะไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
เผ็ดใช่ไหมเอาอีกไหม ไม่เอาแล้วเหรอ
ทุกคนเราไปต่อดีกว่าไปหาร้านของหวานกินต่อจะได้แก้เผ็ดเนาะไป เมื่อกี้เราทำการเลือกมาแล้วว่าเราจะมีรังนกลอดช่องบัวลอยแล้วก็เต้าหวยของหวานเราจะได้กินอะไรมาสุ่มก่อน
อยากกินอะไรเหรอ
รังนก บัวลอยแต่ก็ไม่เป็นไรบัวลอยก็กินได้เหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราไปตามหาบัวลอยกันดีกว่าเนาะนี่ถึงแล้วร้านบัวลอยนี่เดี๋ยวเรานั่งเลยเอาบัวลอยนมสดค่ะแล้วก็
เต้า เฉาก๊วยน้ำลำไย เป็นของไทย ของไทยเขาไม่กินน้อยเขาจะกินเยอะๆ
ใช่
สองอย่างใครจะไปกินอิ่ม
เฮ้ยนี่มาแล้วนี่บัวลอย เฮ้ยเนี่ยทุกคนมันเป็นงาดำอย่างนี้เลยโอ้แล้วก็หก
กินอะไรก็ต้องให้หกให้เลอะให้เลอะตลอดลูกเย็นเลอะเหรอ
อยากจะได้กินสับปะรดภูแลหรือว่าไม่ได้กิน3 2 1ได้กินได้กินได้กิน
แมวแมว
ทำไมอ่ะ
เขาอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยเนี่ยคือดวงดีของยายแล้วว่าที่ไม่ได้กินอ่ะเพราะว่ากินเยอะเดี๋ยวมันอิ่ม
ก็ได้ไม่กินก็ได้แต่ขอลองใหม่อีกครั้งได้ปะขอลองถ้าไม่ได้กินอีกครั้งหนึ่งก็แปลว่าเชื่อแล้ว
แต่ถ้าได้กินนะ
ถ้าได้กินก็ไม่เป็นไร ไม่ได้กินเชื่อละเขาอาจจะไม่ให้กินเพราะว่าเดี๋ยวอิ่ม ไม่กินก็ไม่กินโอเคทุกคนไม่ได้กินนะเดี๋ยวยะจะไปปิดคลิปแล้วน้อยใจ
น้อยใจปิดคลิปเลยเหรอน้อยใจปิดคลิปเลยเหรอ
หนูอยากจะ vlog มาเยาวราชแล้วก็พามอมอมากินอะไรชิลๆย่านเมืองจีนแล้วก็แต่งตัวเป็นคนจีนนี่แล้วก็ทุกคนก่อนออกจากบ้านอย่าลืมทากันแดดออซ่าเขามีกันแดด SPF 50 PA บวกบวกแล้วก็อัพออร่าผิวด้วยมอมอเป็นไงบ้างหนูอยากจะ vlog EP 2
ก็สนุกดีนะคะแตกต่างจาก EP ที่แล้วด้วยเพราะว่า EP นี้ก็คืออยู่เมืองไทยด้วยแล้วก็มาเยาวราชซึ่งไม่เคยมาเยาวราชกับยาเลยแล้วก็ได้กินอะไรที่แบบไม่เคยกินด้วยเยอะแยะเลย
อ๋อ ก็ทุกคนนะไปกินตามยะได้เลยนะจริงๆมันก็เป็นร้านดังที่ทุกคนเขากินอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่เคยมากินกับมอมอไงก็เลยพามอมอมากินทุกคนก็มาตามได้นะจริง
ก็มีอีกหลายร้านเลยยังไม่ได้พาไป
ใช่อันนี้ขนาดดวงดีเนี่ยอิ่มมากเลยแต่ดวงไม่ดีอย่างเดียวไม่ได้กิน
ไม่ต้องทำทรงน้อยใจภูแลหรอกนะ <laughs> เดี๋ยวพาไปซื้อที่ฟิวเจอร์
วันนี้ก็พามาเยาวราชนะถ้า EP หน้าอยากให้หนูอยากจะ vlog ไปที่ไหนทำอะไรพาไปกินอะไรหรือว่าอยากให้เปิด map คนสามารถบอกยะมาได้เลยขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูยะแล้วก็ให้กำลังใจยะแล้วยะก็จะพยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูให้ผลงานดีๆออกมานะคะยังไงวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องไอยดาเงี้ยวเงี้ยวด้วยนะคะบ๊ายบาย
เงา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